สาปูกายาสาทูขาเต็มกกรบสามชั้งลงกาูกรูส่ได้ก็ได้ใสูงก็ได้าจกืออะไรเนี่ยมัวช่หมเบ็ดใช่หมเบ็ดใช่มนั่งลงกระโดมตูนั่งลง นี่คาษาเรียนเก็ตเนอะ่คุต่อไปพูดด้วยนะต้องพูดด้วยพูดด้วยวันนี้วันสงการเก็ตบายปู่กตากระยานั่งยังพูดเลยเออไม่พูดลดเลยสิลอยนี่กเออเก็ตมันกลับเออนี่ครูเขาสอนเออ แักน้่พอไหมอ่ามามัดได้าหังเนาะชาดูเขานี่หลักสุดเป๊ะเอาขนขึ้นปยไว้เหมือนเดิมเอายังไม่ได้ผูกแขนเลยเดี๋ยวผูกที่หลังเดี๋ยวผูกทีหลังนะชามาต่อที่ เฮ้ยเกตผู้แขนก่อนกลับทีเดียวเขาขับทีเดียวไม่ให้พะกับทีเดียวไม่ต้องแบมือแบเอเก็ตมาต่อคิวนิชาเดี๋ยวรถเตนี่อืมนี่อารัตเออคิวไปอ่ะคันนี่เอ๊ยพูดด้วยคิวมันพูดเป็นอยู่แล้ว ให้นิชาสอนนี่นิชาสอนพูดน,ก,นก่อนฮะไอนนินไม่ได้ากาทเดียวไมต้องแบมือปบลงอออออยาากกินหลาย เอามัดแขนมัดแขนทุเกมหมชูแวงทีละคนตเอียวอะไรมันเดิมมันเดิมมันเดิมเดิกมมันเดิมนะเกมนาโไปให้ปู่มัดนะขอบคุณม่ับลูกใชไม้าดเหือเ้จขอคุสอเด้อยฮ้ยต่อคิวดิ มาตั้งนานแล้วยังไม่รอดกันเลยนี่รอดแล้วเอาลืมปุ๊บปีกเกมเยเกมมันล้างเขาบอกขอบอู่ด้วยอยู่นี่ทีวอันอะไรเซ่เขาพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเดียวกันว่ะว่ะจริงดินะอะตักขี้เล็บ